วัฒนธรรมองค์กรเนี่ยสำคัญมากเพราะว่าเวลาเราอยู่ครอบครัวเดียวกันเราก็ต้องมีวัฒนธรรมที่เหมือนกันเพื่อที่เราจะเหมือนอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุข ผมเชื่อว่าวัฒนธรรมเป็นจุดเชื่อมระหว่างคนรุ่นใหม่คนรุ่นเก่าวัฒนธรรมที่จริงมันก็ไม่ใช่เรื่องโบราณนะเพราะว่ามันก็เกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลาการที่เราทำทุกอย่างออนไลน์หรือว่าเล่นโซเชียลมีเดียมันก็คือเป็นวัฒนธรรมที่ใหม่เมื่อก่อนเนี่ยเขาก็อาจจะแบบนัดกันไปเต้นระบำกันอะไรอย่างเงี้ยก็คืออันนั้นคือสมัยเก่าแสดงว่าวัฒนธรรมมันเกิดขึ้นใหม่ตลอดเวลาแล้วก็หายไปตลอดเวลาคืออย่างแรกเลยครับผมเชื่อว่าวัฒนธรรมมันเป็นสิ่งที่บังคับยากฉะนั้นเราต้องทำให้มันสนุกที่สุด สนุกเพื่อที่พนักงานจะสามารถมาสนใจเองหรือว่าซึมซับเองโดยเขาไม่เหมือนไม่รู้ตัวอย่างเงี้ยก็คืออยากเข้าร่วมอยู่ดีก็เฮ้ยมีกิจกรรมสนุกอยากเข้ามาเล่นด้วยแล้ว at the same time ก็คือซึมซับวัฒนธรรมองค์กรเราไปด้วยสิ่งที่สองที่สำคัญมากๆในการสร้างวัฒนธรรมองค์กรให้เข้มแข็งนะครับก็คือเราต้องสื่อสารให้ชัดเจนอย่าทำให้มันงงและอีกอย่างหนึ่งคือเราต้องสื่อสารให้สม่ำเสมอ ก็คือต้องทำให้มันแบบง่ายๆเข้าใจง่ายชัดเจนสร้างโมเมนตัมให้มันไปได้เรื่อยๆอย่าให้โมเมนตัมนั้นมันหยุดก็คือสื่อสารทุกวันทุกวันทุกวันให้มันซึมซับไปโดยตัวคือให้ไม่ให้แบบพลังมันหยุดหลักๆผมว่าสำคัญที่สุดนะครับก็คือต้องดูก่อนว่า root ของเราหรือว่าต้นกำเนิดขององค์กรเราคืออะไรอันที่ดีๆเราก็เก็บไว้อันไม่ดีเราก็เอามันออกไปใช่ไหมผนวกกับปัจจุบันองค์กรเราต้องการวัฒนธรรมแบบไหนเราก็ต้องกำหนดให้มันเป็นแบบนั้น แล้วเราก็ต้องดูว่าในอนาคตเป้าหมายเราคืออะไรเราก็ต้องเชฟ วัฒนธรรมองค์กรให้ไปในทิศทางนั้นอีกอย่างนึงที่สำคัญมากก็คือการที่เราจะเผยแพร่วัฒนธรรมองค์กรเราต้องเป็นตัวอย่างให้คนเห็นว่าคนที่เป็นมีวัฒนธรรมองค์กรแบบที่ดีควรเป็นแบบไหนก็คือต้องเป็นตัวอย่างเป็น role model ให้กับคนอื่นๆดูการเปลี่ยนแปลงมันก็อาจจะดูเป็นเรื่องใหม่เรื่องน่ากลัวทุกรุ่นสมัยก็คือเคยเจอการเปลี่ยนแปลงที่มันยิ่งใหญ่ของตัวเองมาก่อนนะครับอย่างเช่นสมัยรุ่น คุณพ่อคุณแม่หรือคุณลุงตอนที่คอมพิวเตอร์มาใหม่ๆนะครับคนก็ไม่รู้จะเอาไปใช้ยังไงใช้ไม่เป็นคนก็ยังไม่กล้าเปลี่ยนใช้กระดาษอย่างเดียวคือถ้าเกิดเราจะไปบอกให้คนอื่นทำแต่เราไม่เป็นเองเงี้ยมันก็จะยากแล้วเราก็คือต้องทำก็คือทำเป็นตัวอย่างที่ดีการเปลี่ยนแปลงกับวัฒนธรรมมันก็ไปคู่กันนะครับเพราะว่ามันมีเทคโนโลยีใหม่เข้ามาวัฒนธรรมมันก็ต้องเปลี่ยนไปตามเทคโนโลยีที่มันมาใหม่ๆก็คือสภาพแวดล้อมเปลี่ยน วัฒนธรรมมันก็ต้องเปลี่ยนตามก็อย่างที่บอกวัฒนธรรมมันเป็นสิ่งมีชีวิตสภาพแวดล้อมเปลี่ยนไปนิดนึงมันก็จะต้องปรับตัวเปลี่ยนตามนั้น